วิทยา โอ้โหวันนี้ เอ้าถาม
มาหลังเกมของเจ้าลุงวิทยานะครับผม
อันแรกอะอาชีพเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวเราอาชีพเท่าไหร่นี่ลูกพี่อยู่นี่
ได้ประมาณเกือบเกือบแสนครับ
โอ้โห
แสนกว่าแสนกว่า
เท่าไหร่ครับเสีย
ครับ
เพราะว่าผมนี่ ผมรู้สึกว่าของผมนี่อ่ากับอ่าหจก
ครับ
อ่าสุพรรณเทพประธานพรเอาไว้ห้าหมื่น
อ่า อ๋อ
แต่พอดีเห็นว่าเสียกลวยให้มาสองหมื่น
ครับ
แล้วเซียนมันโลอีกสามหมื่น
เออ
น่าจะมีน่าจะมามีประมาณแสนกว่าครับอ่าแสนกว่าน่าจะมี
โอ้โหแสนกว่าด้วย
สบายพี่ออส
แสนกว่า
ไฟต์นี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะวันนี้เสี่ยมนเอาถามเสี่ยมนก่อนดีกว่า วางเกมวางแผนให้น้องยังไงครับ
คือจริงๆแล้วมวยของเราเนี่ย ตัวนี้ผมถามว่าใช้ได้ไหมเก่ง
เออเออ
แต่ถามว่าบางครั้งเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่เก่งก็ไม่เก่ง เจอมวยฝีมือเออแต่ถามว่าเราเนี่ยพยายามเอาใจใส่น้องแต่วันนี้วันนี้ก่อนจะต่อยเนี่ย
เออ ครับ เออ
ผมก็ไปกระตุ้นผมก็ด่าไม่ได้ด่านะบ่นนะ
ครับ เออเออ
มึงวันนี้มึงเจอแน่ถ้ามาเจอแน่
อ๋อ
มึงเจอตีนซ้าย
ครับ อ๋อคือไม่ไม่ไม่ได้เจอพี่มนต์แต่เจอแต่เจอคู่ต่อสู้
ไม่ไม่เจอผมไม่เจอ ไม่เจอผม ผมก็ขู่ว่าวันนี้มึงเจอแน่
ครับ
มึงเจอแน่ เจอเจอแน่เจอตีนซ้าย
อืม
การต่อยมวยเจอตีนซ้ายยังไง ก็ต้องบอกมาบางทีแบบสอนมาเวลาเวลาสอนว่าจึ๊กจึ๊กคือยังไง
เออ ครับ
ตีนหน้าเขาบอกว่า
อ๋อ
มึงดูไอ้กุ้งต่อยวันนั้น
เออเออเออ
อ่าไอ้กุ้งคือคือไอ้ใจสิงวันนั้นต่อย
อ๋อ
อ่า ผมบอกเออใช่ครับ
ช่องเจ็ดช่องเจ็ดช่องเจ็ด
ให้มันต่อยแบบนี้ แล้วก็พอสลับขาเนี่ยค่อยสลับขาปุ๊บวันนี้ให้ติดพอติดขาหลัง
อืม ครับ เตะขาเออ
ตีนซ้ายติดสับแรงๆ
ครับ เออ
ก็เป็นตามเป้าครับ
รู้รู้รู้เลยใช่ไหมฮะแต่มันรู้เลย
รู้ครับรู้รู้เลยครับรู้เลยครับรู้เลย
รู้ว่าคู่ต่อสู้เขามีอาการช่วงไหนเอา
ผมมองออกมาตั้งแต่ต้นต้นยกแรกแล้ว
โอ
อ่าต้นยกแร้กแล้วผมมองออกตอนนั้นผมไปเล่น
เออ
ผมก็ไม่ได้เล่นกับเซียนมวยอะไรมากมายหมดยกแรกผมดูว่า
ครับผม
ผมสู้ได้
เออเออ
ผมถึงกล้าสู้
เออ
ที่จริงแล้วอ่ะที่จริงแล้วผมไม่เล่นก็ได้แต่ว่าผมต้องเล่นผมต้องสู้ผมดูว่ามวยผมสู้ได้ ครับครับ
อ๋อครับผมเป็นไปตามเป้าเลย
ครับ
อนาคตน้องไงครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะน็อกได้
ที่จริงแล้วเนี่ยเอ่อถ้ามีวับุญวาสนา
ครับ
อยากให้ชิงแชมป์
อ่า
ร้อยสิบสอง
พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองปอนด์
ครับครับ
ทำได้เหรอ
ครับได้ครับได้
ได้ครับ
วันนี้ชกเท่าไหร่
ใช่ครับ
ว่า 112 นี่คือตึงสุดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
สบายครับ
โอ้จะทำได้
คือ คือที่จริงร้อยสิบยังได้
ฮะ
บอลเสียนเอาด้วยว่า
เอาเอาเอานี่นี่เอก
ร้อยร้อย
ร้อยสิบเอ็ด
ร้อยสิบสองครับถ้าถ้าเป็นไปได้ครับ
แหลมโพครับเสียแหลมโพ
ร้อยสิบสอง
ได้ครับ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 
อ่าครับกับแหลมโพนะ
ครับ
เอาละครับ เอ้ารุ่งวิทยา วันนี้จังหวะที่เราตัดสินใจเข้าไปเตะขาเนี่ย เสี่ยมอนบอก
ครับผมก็
หมดยกสองใช่ไหมหรือหมดยกเท่าไหร่
ก็ตั้งแต่การแก้เกมบนเวทีและข้างล่างเวทีก็พยายามสับขาเพราะว่าเขามวยทางซ้ายมวยทางเดียวกันครับ
เออ
แล้วก็ครับผมเราก็พยายามออกเตะขาต่อยหมัดข้างบนครับ
โอ้
ผมแล้วก็เล่นช่วงล่างก่อนครับ
เขาเขาเขาเก๋ามากเลยนะเรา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 ไม่กลัวประสอกหรือไม่กลัวก้านคอหรือกลัวอะไรเหรอ
ก็กลัวครับผมผมก็ไม่คิดว่าเกมมันจะจบเร็วขนาดนี้ครับผมครับผมผมก็ระวังลูกการคอพี่เขาเหมือนกันครับ
เออ โอ้ เออแต่จะมาจำจำที่ขานี่มั่นใจว่าน็อกได้ใช่ไหมคือเล่นเข้าไปน็อกเลย
ครับผม ครับ
โอ้โหอ้าวถามถึงไฟต์ต่อไปเลยนะ
ไปต่อไปก็
เสี่ยมนบอกว่าถึงเวลาชิงแชมป์ร้อยสิบสองปอนด์ได้ไหม
อยากอยาก
ก็ได้อยากอยากมีโอกาสอยู่ครับ
ยังยัง ถึงยังถึงยัง
ก็ มีโอกาสก็ขอโอกาสครับ ก็อยากชิงแชมป์เหมือนกันครับผม
ตัวร้อยสองก็คือ
แหลมโพครับผม
ที่ได้เมื่อสักครู่นี้
แล้วอะ
ชนะพีรพงศ์ว่า
อะไรนะ
ชนะพีรพงศ์
ครับผม
น่าแหลมโพที่ว่าร้อยละบาท
ใช่ไหม ดูแล้วเป็นไงบ้างเอา
ครับผมก็
พร้อมเจอใช่ไหม
พร้อมเจอครับผม
เอาละครับเมื่อสักครู่นี้พี่เอกอยู่เนาะอ่า เรื่องนี้ก็ได้ถึงเสียโบเสียเนาอยู่นะเอาละครับ วันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างเอาคนนี้
ก็ขอบคุณ
อะไรนะเอา
เสี่ยประมวลแล้วก็ลูกพี่แล้วก็ป้าจิ้วครับ
อ่า
ผมที่ดูแลการฟิตซ้อมและอาหารการกินทุกอย่างครับ ผมเวลาพามาต่อยก็ใส่ใจทุกรายละเอียดครับผมก็ขอบคุณลูกพี่เสี่ยประมวลแล้วก็ป้าจิ้วครับ ผมที่ดูแลผมเป็นอย่างดีครับ
เอาละครับผมอ่ายินดีด้วยนะ